ก่อนออกไปทำงานวันนี้ขอสักคลิปหน่อยนะ เออ ตื่นขึ้นมาเห็นข่าวเด้งจ้าว่าไอสัตว์เนทันยาฮูเนี่ยไอผู้นำของไซออนิสต์เนี่ยนะของอีอิสราเอลนี่ ยังตอหลดตอแหล มโนโมเย็ดม้าจนหยดสุดท้ายขนาดแพ้สงคราม ออกมาให้ข่าวนะ ว่าประเทศมันชนะสงครามแล้วนะ เพราะว่าอิหร่านเนี่ยหยุดยิง พวกมึงนี่กูแบบยอมใจเลย ความตอแหลลวงโลกเนี่ยต้องยกให้ชนเผ่าของมึงเนี่ยไอ้พวกไซออนิสต์นะตอแหลจนวันที่มึงอะประเทศมึงเนี่ย damage จนแทบจะไม่เหลือชิ้นดีที่จะบูรณะได้และดีควาย หัดยอมรับความจริงบ้างจ้ะนะ ว่าโดนอิหร่านเนี่ย bomb จนแบบเป็นซากปรักหักพังเนี่ย อีกสิบยี่สิบปีเนี่ย มึงจะทำให้กลับตึกรามบ้านช่องกลับมาสวยเหมือนเดิมเนี่ย ไม่ได้แล้วอีควาย เห็นมาบาปกรรมมันมีจริงในชาตินี้ ทุกคนที่มีศาสนาไม่ว่าจะเป็นคริสต์จะเป็นยิวนะ เป็นอาอิสลาม เป็นซิกอะไรก็แล้วแต่นะ กูบอกเลยเขาไม่เอาไซออนิสต์อยากจะบอกเพื่อนๆนะ ที่ไปบอกว่ายิวยิวยิวเนี่ย เมื่อวานลบไปนั่งดูอาสารคดีนะ พวกยิวยูดายเนี่ยที่ไปอยู่แถวปาเลสไตน์เนี่ยเขาบอกว่าอย่าเอาเขาไปรวมกับพวกไซออนิสต์นะ มันไปเอาชื่อเขาทำให้เขาเสื่อมเสีย เพราะพวกยิวเนี่ยเขารู้ตัวว่าเขาเป็นเผ่าชนเผ่าเร่ร่อนแล้วเขาไปอยู่ในปาเลสไตน์เขาเห็นคนปาเลสไตน์โดนฆ่าโดนแกงอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะ เพราะเขามีอ่า dignity เขามี moral ในจิตใจเนี่ยเหมือนคนทุกศาสนานะ พวกอ่าจิวออร์โธดอกเนี่ยที่เขาไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเออ แต่ที่พวกเราเห็นเนี่ยเวลาพวกเราจะพูดอะไรนะรถจะบอกให้อ่าผัวรถเขาก็สั่งสอนรถมาก่อนรถจะทำคลิป อย่าไปเรียกพวกนั้นว่ายิวนะคะ ต้องเรียกว่าพวกไซออนิสต์หรืออ่าพวกอิสราเอลนะ พวกนี้นะมันเป็นพวกที่ชอบก่อปัญหาสร้างเรื่องทำตัวกลางสถุนถอยเป็นนักเลงมาเฟียนะ คนทั่วโลกเขาถึงเกลียดเนี่ย มันก็จะมีbackup ของมันเนี่ยอ่าอยู่ที่อเมริกานะไซออนิสต์เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนผิวขาวนะ เป็นผิวดำหรือเป็นคนเอเชียเป็นใครอะไรก็ได้ ที่ยอมตายเพื่อประเทศใหม่คืออิสราเอลนะ ยอมหาผลประโยชน์อะไรเข้าประเทศแล้วก็เข้าในกลุ่มเนี้ยนะ ฉะนั้นเนี่ยพวกไซออนิสต์เนี่ยมันจะแทรกซึมอยู่ในทุกประเทศอยู่ในทุกทวีป แล้วในประเทศไทยมีคนทำงานให้ไซออนิสต์คือไอ้แมวเหลี่ยมตระกูลชินวัตรไอ้พิธานะคะนะ แล้วก็ไอ้ธนาธรนะ จะสังเกตพวกนี้นี่มันจะต่อต้านศาสนาทุกศาสนานะ ศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ศาสนาเขาบอกว่าพระเจ้าสร้างคนเรามีสองเพศ มีเพศหญิงเพศชาย แต่พวกมันเนี่ยคือจะโปรโมทมากนะ โปรโมทพวก แอล จี บี ที คิว เออนะลองไปศึกษาใครว่างเนี่ยต้องไปนั่งอ่าน documentary เนี่ยของประเทศต่างๆเขาทำแฉมันอาจจะมีปัญหาเรื่องภาษานะคนไทยเนี่ยแต่ตอนนี้มันมี เอ ไอ ช่วยเราแปลให้เราฉลาดนะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างอย่างเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยถ้าเพื่อนๆจำได้โดยเฉพาะอาชาวมุสลิมที่เป็นคนไทยนะอ่าเรื่องตากใบอ่ะจำได้ไหมที่เฮียแมวเนี่ยมันสั่งให้อ่าทหารเนี่ยยัดพวกมุสลิมภาคใต้เนี่ยขึ้นไปในรถบรรทุกเนี่ยหลายๆคนแล้วก็ไปแออัดไปตายเนี่ยไปฆ่าเขาเนี่ยนะเขายังไม่รู้เลยเนี่ยว่าเขาไปทำอะไรผิดเนี่ยเออตอนนั้นมันมีอำนาจอยู่นั่นแหละจ้ะมันโดนรับคำสั่งจากไซออนิกเนี่ยหัวหน้ามันอะสังเกตนะขอให้ทุกคนสังเกตนะจ๊ะนะแล้วขอฝากประชาชนคนไทยพี่น้องชาวมุสลิมถ้าเผื่อถีบรัฐบาลอีเอ็งเอ็งออกได้เมื่อไหร่นะไอเรื่องฆ่าพี่น้องชาวมุสลิมตากใบเนี่ยต้องงัดมาด้วยนะเพราะมันเกิดในสมัยไอ้แมวเหลี่ยมเนี่ยเออต้องจัดการด้วยจ้ะไปฆ่าเขาทำไมอีดอกทองแล้วก็ลองสังเกตนะอย่างลุงตู่เนี่ยตอนเป็นนายกเนี่ยเรื่องวักซวยเนี่ยฮีแบบว่ามีศีลธรรมมากนะที่เอาวักซวยไฟส้วมเนี่ยไปเทลงทะเลฮีรู้ไงว่ามันจะเอามาลดจำนวนประชากรโลกคนไทยเนี่ยฉีดเข้าไปเนี่ยถ้าไม่ตายตายเลยนะสูตรตายตายไวมันจะมีสูตรตายไวสูตรตายช้านะมันแล้วแต่สูตรแล้วแต่แล้วแต่ formula แต่ละตัวที่เอาไปฉีดเข้าไปเนี่ยเออนะอยากจะบอกให้ทุกคนรู้อยากจะบอกให้คนไทยตาสว่างอีเหี้ยนะโดยเฉพาะอีพวกติ่งอ่าไซออนิสเลยไอพวกอิสราเอลเนี่ยมึงถ้ามึงไม่ฟื้นเนี่ยกูบอกเลยอีเหี้ยนะมึงก็โดนมันฆ่าตายแหละนะนอกจากวักซวยควยขวิดเนี่ยที่มันสร้างตอนนี้คนเริ่มฉลาดมันรู้แล้วนะว่าหลอกไม่สำเร็จเออมาใหม่จ้ามามุกใหม่วัคซีน เอช พี วี มีวัคซีนป้องกันมะเร็งมีวัคซีนป้องกันเอดส์โอ้โหสารพัดสารเพโอ้ยแม่เอ้ยนะตามกวักมือเป็นยมทูตเนี่ยเรียกชาวบ้านไปฉีดโฆษณาโฆษณานะเป็นผลิตภัณฑ์ของพวกไซออนิสของพวกอาอิสราเอลนะนักวิทยาศาสตร์ของมันนั่นแหละนะจะลดจำนวนประชากรโลกและขอฝากบอกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารไทยนะถ้าติดต่อกับรัสเซียได้นะส่งนักเรียนฉลาดฉลาดของไทยเนี่ยไปเรียนการสร้างนิวเคลียร์ nuclear bomb เราไม่ได้ไปสร้างที่จะไป bomb ประเทศไหนนะจ๊ะแต่การมีนิวเคลียร์นะการพัฒนา develop อะไรต่างๆเพื่อเป็นการรักษาอธิปไตยของประเทศเรานะคะตอนนี้นี่ประธานาธิบดีอับราฮิมนะของประเทศบูกินาฟาโซ ที่อยู่แอฟริกานี่นะเขาออกมาประกาศเลยเขาเห็นการสู้รบของอิหร่านมันทำให้เขารู้แล้วว่าประเทศเขาควรจะต้องมีการสร้างนิวเคลียร์เพื่อเป็นการรักษาอำนาจอธิปไตยของเขานะแล้วพลังงานนิวเคลียร์มันสามารถ generate เนี่ยนะไปช่วยนะปั่นเป็นกระแสไฟฟ้าอะไรช่วยสาธารณะได้นะเออมันมีคุณประโยชน์หลายอย่างนะอ่าสร้างพลังงานนิวเคลียร์ด้วยไฟฟ้าไฟฟ้าเนี่ยทำทำจากนิวเคลียร์ได้นะเออนั่นแหละแต่ทางพวกไซออนิสเนี่ยพวกทาง Western กลุ่ม จี เจ็ด อะไรน่ะมันไม่ต้องการให้ประเทศเล็กๆมีเพราะว่ามันจะใช้นิวเคลียร์เนี่ยไว้ข่มไว้ขโมยทรัพยากรไว้บูลลี่เนี่ยเออนะทำให้ประเทศเล็กๆต้องยอมมันไม่งั้นนะกูกดนิวเคลียร์ระเบิดประเทศมันตอนนี้ประธานาธิบดีอับอับบราฮิมเนี่ยของบูกินาฟาโซเนี่ยเขาส่งนักเรียนเขาเนี่ยมีนักเรียนทุนของเขาเนี่ยคนดำเนี่ยไปเรียนการการสร้างนิวเคลียร์เนี่ยที่รัสเซียนะจ๊ะนะเออฝากไว้ด้วย ทหารไทยคนไทยที่รักประเทศนะจะต้องส่งนักศึกษาไทยที่เรียนเก่งๆไปศึกษาการทำนิวเคลียร์เหมือนที่ประธานาธิบดีอับบราฮิมนะของบูกินาฟาโซเนี่ยนะเขาได้ประกาศนะ ดูบทเรียนของอิหร่านเป็นตัวอย่าง ถ้าประเทศเราเนี่ยมีอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อม ไอ้พวกไซออนิกไอ้ประเทศที่มันต้องการทรัพยากรทองแร่ยูเรเนียมก๊าซไทยน้ำมันไทยเนี่ยมันจะไม่กล้ามาลุกราน Rose London ฝากเอาไว้ด้วยจ้าเดี๋ยวมีเวลาจะมาทำคลิปเนี่ยให้เพื่อนๆทุกคนตาสว่างนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยไอ้พวกติ่งอิสราเอลอิสราเอลไอ้พวกไซออนิกเนี่ยนะมึงต้องตื่นมึงต้องฟื้นใจเฮียนะแค่นี้ร่างกายมึงอะโดนเข็มพิษเนี่ยวักทรงวักซวยควยถอกโคควยเนี่ยไปกี่เข็มแล้วขนาดใกล้จะตายร่างกายอ่อนแอนี่มึงก็ไปเชียร์มันนะกูยอมใจจริงๆเลยว่ะอีควาย